สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันในบทที่ แปด นะครับ part ที่ สอง นะครับ ในส่วนของ financial ratio financial ratio หรืออัตราส่วนทางการเงินเนี่ยครับ ก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ภาพรวมของกิจการได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ เท่าจากที่แสดงให้เห็นในหน้าจอตอนนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของ financial ratio ของบริษัท Land and House นะครับ ซึ่งเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เป็นข้อมูลที่เปิดเผยนะครับ สามารถหาดูได้ในเว็บของเซ็ตหรือตลาดหลักทรัพย์นะครับ โดยอัตราส่วนทางการเงินที่สำคัญที่เรามักจะนำมาพิจารณาเนี่ยครับ ก็จะประกอบด้วยตัวอัตราส่วนสภาพคล่องนะครับ อัตราส่วนผลตอบแทนผู้ถือหุ้น อัตราส่วนผลตอบแทนจากสินทรัพย์ อัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้น อัตราส่วนหมุนเวียนทรัพย์สิน อัตรากำไรขั้นต้น อี บิท margin อัตรากำไรสุทธิ ในส่วนของอีกส่วนหนึ่งก็คืออัตราส่วนการเปลี่ยนแปลงยอดขาย อัตราการเปลี่ยนแปลงต้นทุนขาย อัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้รวม อัตราการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายรวม อัตราการเปลี่ยนแปลงกำไรสุทธิ ต่อมาก็จะเป็นอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้า ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย อัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ย อัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า ระยะเวลาการชำระหนี้ วงจรเงินสดนะครับ คราวนี้เราก็จะมาเริ่มดูในรายละเอียดนะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นอัตราส่วนสภาพคล่องหรือ liquidity ratio ซึ่งก็จะเป็นอัตราส่วนทางการเงินสำหรับวัดสภาพคล่องทางการเงินของกิจการ ที่จะแสดงให้เห็นความสามารถในการชำระหนี้หมุนเวียน หรือหนี้ระยะสั้นของกิจการ ว่าในระยะสั้นกิจการมีสินทรัพย์หมุนเวียน พอที่จะจ่ายหนี้สินระยะสั้นหรือไม่นะครับ ซึ่งในตัวนี้เนี่ยครับมีค่ามากกว่า หนึ่ง ก็ดีนะมีค่ามากกว่า หนึ่ง ยิ่งดีนะครับ ยิ่งมีค่ามากกว่า หนึ่ง เท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นแหละครับ แต่ไม่ควรให้มีค่าน้อยกว่า หนึ่ง ยิ่งน้อยกว่า หนึ่ง มากๆนะครับยิ่งไม่ดีนะครับ ซึ่งเราสามารถอธิบายได้จากสูตรของเขาก็คือ อัตราส่วนเงินหมุนเวียนเนี่ยครับมันเป็นการเปรียบเทียบระหว่างสินทรัพย์หมุนเวียน หารด้วยหนี้สินหมุนเวียนถูกไหมครับ ถ้าเกิดอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บอกให้รู้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนกับหนี้สินหมุนเวียนเป็นไงครับ มีจำนวนที่เท่า ๆกันถูกไหมครับ แต่ถ้ามีค่าน้อยกว่า หนึ่ง เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ย จะบอกให้รู้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมีจำนวนน้อยกว่าหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งอันนี้บอกให้รู้ว่าอะไรครับ อาจจะต้องมีการ add เงินสดเข้าไป เพื่อจ่ายหนี้สินหมุนเวียน เนื่องจากสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยหมุนกลับมาเป็นเงินสดเพื่อจ่ายหนี้ไม่ทันถูกไหมครับ แต่ถ้าอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนมีค่ามากกว่า หนึ่ง ปุ๊บ จะบอกให้เรารู้ว่าอะไรครับ บอกให้เรารู้ว่าสินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยมีค่ามากกว่าหนี้สินหมุนเวียน นั่นหมายความว่าเราสามารถนำสินทรัพย์ ซึ่งโดยมากก็คือสินค้าที่เราไปจำหน่ายเนี่ยเก็บเงินกลับมาแล้วนำมาจ่ายหนี้สินหมุนเวียนได้ ก่อนเวลาถูกไหมครับ ยิ่งมากกว่า หนึ่ง ไปกี่เท่าก็แล้วแต่ ก็ยิ่งบอกให้รู้ว่าเราสามารถนำเงินที่ได้จากการขายสินค้าหมุนเวียนเราเนี้ย กลับมาใช้ได้หลายรอบมากขึ้นนะครับ ยิ่งถ้าเราคำนวณแบบ conservative เข้าไปอีก หรือคำนวณอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนนะครับ แต่เป็นแบบหมุนเวียนเร็วนะครับ เราก็จะเอาสินทรัพย์หมุนเวียนมาหักลบด้วยสินค้าคงเหลือ แล้วค่อยหารด้วยหนี้สินหมุนเวียน ซึ่งแบบนี้ครับ ถ้าคำนวณด้วยวิธีแบบอัตราส่วนเงินทุนหมุนเวียนเร็วแล้วเนี่ยครับ ยังมีอัตราส่วนที่มากกว่า หนึ่ง ได้นะครับ ก็บอกให้รู้ว่าสภาพคล่องของกิจการนั้นๆเนี่ยค่อนข้างมีสภาพคล่องที่ดีมากๆนะครับ ลำดับต่อมาครับ อัตราส่วนผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้น หรือ Return of Equity อาร์ โอ อี คือความสามารถในการสร้างผลตอบแทนจากเงินลงทุนที่ผู้ถือหุ้นเอามาลงทุน แน่นอนครับ เหมือนเราฝากธนาคาร ฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยร้อยละหนึ่งกับฝากธนาคารแล้วได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบ ได้ดอกเบี้ยร้อยละสิบย่อมดีกว่าถูกไหมครับ ซึ่งนั่นก็คือการที่ อาร์ โอ อี ยิ่งสูงก็เลยยิ่งดี ถ้าเกิดเปรียบเทียบจากสูตรก็คือ อาร์ โอ อี คือกำไรสุทธิของกิจการหารด้วยส่วนของผู้ถือหุ้น ยิ่งเยอะยิ่งดีครับ ตัวต่อมาอัตราผลตอบแทนจากสินทรัพย์หรือ อาร์ โอ เอ ครับ อาร์ โอ เอ คือความสามารถในการสร้างผลตอบแทนเปรียบเทียบกับสินทรัพย์ที่มีครับ อันนี้ก็ยิ่งมากยิ่งดีครับ คำนวณได้จากกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีหารด้วยสินทรัพย์รวมถูกไหมครับ ตัวอย่างเช่นถ้าองค์กรธุรกิจไหนนะครับ ที่มีการลงทุนในสินทรัพย์เยอะมากๆครับ แต่ให้อัตราผลตอบแทนที่ต่ำเนี่ยครับ แสดงว่าการลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ก็ควรจะลดการลงทุนในสินทรัพย์พวกนี้ลง มันก็จะเป็นอัตราส่วนที่ใช้วิเคราะห์ประสิทธิภาพของการใช้การลงทุนในทรัพย์สินในสินทรัพย์ต่างๆได้นะครับ ซึ่งตัวกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีตัวนี้ครับ เราเรียกว่า อี บิท หรือ Earning Before Interest Tax ก็คือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษีนะครับ เป็นศัพท์ตัวหนึ่งที่เราควรจะทราบนะครับ ต่อมาครับ Financial Ratio ตัวต่อมาคืออัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนผู้ถือหุ้น หรือ Debt to Equity Ratio คืออัตราส่วนที่บอกว่ากิจการมีหนี้สินทั้งหมดเป็นกี่เท่าของส่วนของเจ้าของ ใช้บอกความเสี่ยงทางการเงินของกิจการครับ แน่นอนครับ พูดถึงคำว่าหนี้ต่อสินทรัพย์ถูกไหมครับ หนี้ต่อส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยครับ หนี้น้อยๆยิ่งดีถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน ดี อี ratio นะครับ ยิ่งต่ำก็ยิ่งดีครับ ถ้ายิ่งต่ำเนี่ยก็บอกให้รู้ว่าหนี้สินเนี่ยมันมีน้อยกว่าส่วนที่ผู้ถือหุ้นลงเงินลงไปแล้วลงทุนเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งก็จะทำบอกให้รู้ว่าธุรกิจเหล่านี้ถ้าเกิดเกิดสภาวะวิกฤตทางเศรษฐกิจ หรือสภาพเศรษฐกิจที่ผันผวนอย่างรุนแรงหรือช่วงโควิดอย่างปัจจุบันเนี่ยธุรกิจไหนก็ตามที่มี ดี อี ratio ต่ำๆเนี่ยก็จะมีขีดความสามารถหรือถือว่ามีภูมิคุ้มกัน มีภูมิต้านทานในการต่อสู้ได้ยาวนานกว่า มีสายป่านที่มากกว่านะครับ ต่อมาครับ อัตราส่วนหมุนเวียนทรัพย์สิน หรือ asset turnover ratio คือความสามารถของบริษัทในการสร้างรายได้จากสินทรัพย์ทั้งหมดที่บริษัทมีนะครับ อันนี้ก็คำนวณเลยจากรายได้รวมหารด้วยสินทรัพย์รวมนะครับ ยิ่งมากยิ่งดีถูกไหมครับ รายได้ยิ่งมากก็ยิ่งดีถูกไหมครับ บริษัทไหนก็ตามที่มีสินทรัพย์รวมใกล้ใกล้เคียงกันนะครับ แต่ว่ามีรายได้รวมแตกต่างกัน บริษัทที่มีรายได้รวมสูงกว่าก็ย่อมมีเสถียรภาพมากกว่า มี income ที่มากกว่าในการลงทุนด้วยสินทรัพย์เท่า ๆกัน โดยรายได้รวมเนี่ยครับก็จะหมายถึงรายได้ที่ไม่ใช่กำไร หรือยอดยอดขายที่ยังไม่มีการหักค่าใช้จ่ายนะครับ เราจึงเรียกว่ารายได้ถูกไหมครับ ถ้ามีการหักค่าใช้จ่ายไปแล้วเนี่ยครับ มันก็ต้องเรียกว่าเป็นกำไรถูกไหมครับ เขาถึงย้ำว่าคือยอดขายที่ยังไม่มีการหักค่าใช้จ่าย ตัวต่อมาครับ เราก็ต้องมาทำการความรู้จักกับคำว่าอัตราส่วนกำไรขั้นต้นก่อนครับ อัตราส่วนกำไรขั้นต้นหรือ gross profit ก็คือยอดขายลบต้นทุนขายถูกไหมครับ หลังจากนั้นเราก็มาคำนวณอัตราส่วนกำไรก่อนหักดอกเบี้ยและภาษี โดยการที่เราเอากำไรขั้นต้นมาลบค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารถูกไหมครับ เราก็จะได้สิ่งที่เรียกว่า อี บิท earning before interest tax and tax ถูกไหมครับ หลังจากนั้นเนี่ยครับ เราก็จะมาถึงตัวล่าสุดตัวล่างสุดที่เราให้ความสำคัญมากที่สุดคืออัตราส่วนกำไรสุทธิ ซึ่งก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ อี บิท ลบด้วย interest ลบด้วย tax นะครับอ่าพอมาถึงตรงนี้เนี่ยครับ มีอีกคำหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้จักคือ EBITDA นะครับ ก็คือ earning before interest tax depreciation and amortization นะครับ ก็คือกำไรก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าใช้จ่ายในการตัดจ่าย ซึ่งก็จะเป็น สอง ตัวที่มาคู่กันนะครับอ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างเห็นไหมครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงยอดขายเห็นไหมครับ ในแต่ละ ถ้าดูเป็นรายปีเห็นไหมครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงยอดขายนะครับ มีผลแตกต่างกันได้อย่างมากถูกไหมครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงต้นทุนขายก็แตกต่างกันถูกไหม ดูสิครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงยอดขายปี หกสิบเอ็ด นะครับ ลดลง หนึ่งจุดเก้าสามเปอร์เซ็นต์ แต่ปี หกสิบสอง ลดลงถึง สิบสามจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า และถ้าเกิดดูครับ ครึ่งแรกของปี หกสิบสาม ลดลง เจ็ดจุดเก้าสี่ ถูกไหมครับ แต่ดูอย่างนี้ก็ เอ๊ะ ลดลงแค่ เจ็ดจุดเก้าสี่ แต่อย่าลืมว่ามันคือ หก เดือนแรกของปี หกสิบสาม ถูกไหมครับ ดังนั้นเขาก็เลยมีการตีตารางเพิ่มเข้ามาอีกช่องหนึ่งคือ หก เดือนแรกของปี หกสิบสอง ปรากฏว่า หก เดือนแรกของปี หกสิบสอง ลดลงมากกว่าครับ คือลดลง ในอัตราส่วนลบ สิบห้าจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าดูอย่างนี้ก็บอกให้รู้ว่า อ๋อ แสดงว่าปี หกสิบสาม เนี่ย ถึงยอดขายจะลดลง แต่ก็ลดลงในอัตราที่ต่ำกว่าปี หกสิบสอง ใน หก เดือนแรก ถูกไหมครับ อ่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็จะมีตัวต่อมาคืออัตราการเปลี่ยนแปลงต้นทุนขาย อัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้รวม อัตราการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายรวม อัตราการเปลี่ยนแปลงกำไรสุทธิ อ่ะ คราวนี้ลองดูครับ เห็นไหมครับ อย่างอัตราการเปลี่ยนแปลงรายได้รวม หก เดือนแรกของปี หกสิบสอง เนี่ยครับ มีรายได้รวมลดลง สิบเก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ หก เดือนแรกของปี หกสิบสาม มีรายได้ลดลงเพียง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แสดงว่ามีรายได้ลดลงไหม มีรายได้ลดลงครับ แต่มีอัตราส่วนของการลดลงของรายได้ในลักษณะที่เริ่มชะลอตัวครับ อ่ะ คราวนี้ดูอัตราการเปลี่ยนแปลงค่าใช้จ่ายรวมครับ ค่าใช้จ่ายรวมของปี หกสิบสอง หก เดือนแรกเนี่ยลดลง สิบเอ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ในขณะที่ หก เดือนต่อมาของปี หกสิบสาม ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ การอัตราการเปลี่ยนแปลงของค่าใช้จ่ายรวมตัวนี้ ยิ่งลบเยอะยิ่งดีนะครับ นั่นบอกให้เรารู้ว่าอะไรครับ เราลดค่าใช้จ่ายลงไปได้เยอะถูกไหมครับ อ่ะ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า หก เดือนแรกของปี หกสิบสอง เนี่ยลดลงไปได้ สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ เป็นความพยายามในการลดค่าใช้จ่ายลง แต่พอ หก เดือนแรกของปี หกสิบสาม เนี่ย ลดไปแค่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าลดไม่ลงแล้ว ลดไปเต็มที่แล้ว ตอนนี้ อัตราการส่วนค่าใช้จ่ายอาจจะไม่สามารถลดลงไปต่ำได้กว่านี้แล้ว ถูกไหมครับ ซึ่งผลเนี่ยครับ มันก็ทำให้อะไรครับ อัตราการเปลี่ยนแปลงกำไรสุทธิ หก เดือนแรกของปี หกสิบสอง ลดลง สามสิบเจ็ดจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ หก เดือนแรกของปี หกสิบสาม ลดลง ยี่สิบห้าจุดห้าสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มีอัตราส่วนลดลงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม กำไรลดลงแต่ลดลงในอัตราส่วนที่ชะลอตัวกว่า ตัวต่อมาครับ อัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้า คืออัตราส่วนทางการเงินที่เปรียบเทียบระหว่างยอดขายสุทธิกับลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ย แสดงถึงจำนวนครั้งของวงจรลูกหนี้ในรอบระยะเวลาของบัญชียิ่งมากยิ่งดี โดยส่วนใหญ่แล้วจะนำเอาอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าไปคำนวณหาระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยครับ ซึ่งยิ่งน้อยยิ่งดีถูกไหมครับ เก็บหนี้ได้เร็วก็เริ่มหมุนเวียนเงินได้เร็วนำเงินมาทำประโยชน์ได้เร็ว ซึ่งมันก็ดีกว่า ซึ่งก็อัตราส่วนลูกหนี้การค้าหมุนเวียนก็จะคำนวณได้จากยอดขายสุทธิ หารด้วยลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ย พอมาคำนวณระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย เราก็เอา สามร้อยหกสิบห้า วันต่อหนึ่งปีถูกไหมครับ หารด้วยอัตราส่วนลูกหนี้การค้าหมุนเวียนก็จะเท่ากับระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย อ่า อันนี้ก็เป็นตัวอย่างการคำนวณนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวต่อมา อัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้า คืออัตราส่วนทางการเงินที่เปรียบเทียบระหว่างยอดขายสุทธิกับลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ย แสดงถึงจำนวนครั้งของลูกหนี้ในรอบระยะเวลาของบัญชี ยิ่งมากยิ่งดีนะครับตัวนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วจะนำเอาอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าไปคำนวณหาระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย ซึ่งก็เหมือนเดิมครับ ระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยยิ่งน้อยยิ่งดีถูกไหมครับ อัตราส่วนลูกหนี้การค้าหมุนเวียนก็จะเท่ากับยอดขายสุทธิหารด้วยลูกหนี้การค้าเฉลี่ย เอาอันเดิมครับ อันนี้อันเดิมเพียงแต่เอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ อ่ะ ทำการคำนวณให้ดูนะครับ ก็เป็นตามสูตรนี้นะครับ เราก็นำค่าใช้จ่ายมาถูกไหมครับ ดอทไทย ดอทคอม มีลูกหนี้การค้างงวดต้นงวดเท่ากับ ห้าหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ กับมีลูกหนี้การค้าปลายงวดเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ ศูนย์ตกไปตัวหนึ่ง และมียอดขายสุทธิเท่ากับ หนึ่งล้านแปดแสน นะครับ คำนวณหาอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าโดยการนำลูกหนี้การค้าเฉลี่ยก็คือ ห้าหมื่น นะครับ มาบวกกับแสนสอง เอ่อ หมื่นสอง แล้วก็หารสอง ก็เท่ากับมีลูกหนี้การค้าเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย นะครับ แทนค่าลงในสูตรนะครับ ก็คืออัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้านะครับ เท่ากับยอดขายสุทธิหารลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ย มียอดขายสุทธิอยู่ล้านแปดนะครับ ลูกหนี้การค้าถัวเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพันห้าร้อย ก็เท่ากับ ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม เท่านะครับ นำอัตราส่วน นำอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าไปคำนวณหาระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ย ที่ได้ได้มาจากระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าใช่ไหมครับ ก็เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วย ห้าสิบสามจุดเจ็ดสาม ก็เท่ากับ หกจุดเจ็ดเก้า วันนะครับ ก็คือมีระยะเวลาเก็บหนี้เฉลี่ยอยู่ที่ หกจุดเจ็ดเก้า วัน หรืออาจจะทำให้รู้ว่าธุรกิจเนี่ยครับมีการให้ ให้เครดิตลูกค้าอยู่ประมาณ หกถึงเจ็ด วันโดยประมาณนะครับ ต่อมาครับ อัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ เป็นอัตราส่วนทางการเงินระหว่างต้นทุนขายสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย เป็นอัตราส่วนที่จะบ่งบอกถึงจำนวนครั้งที่สามารถขายสินค้าคงเหลือออกไปได้ ในรอบระยะเวลาบัญชี ซึ่งจะทำให้รู้ว่าสินค้าและบริการของของกิจการ เป็นสินค้าที่มีความต้องการของตลาดหรือไม่ ค่าที่คำนวณด้วยจากอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือก็ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วจะนำเอาอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือไปคำนวณหาระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยนะครับอ่ะ อันนี้สูตรก็จะคล้ายๆกับเมื่อสักครู่นะครับ ต่างกันเล็กน้อย อันนี้ก็จะเป็นอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือจะเท่ากับต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย ในขณะที่ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลืออ่ะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่คืออะไรครับ อัตราส่วนหมุนเวียนลูกหนี้การค้าอ่า ถูกไหมครับ มุ่งเน้นที่อัตราความเร็วในการเก็บหนี้ได้นะครับ ตัวต่อมาอันนี้ที่เราพูดถึงเป็นอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือนะครับ ก็จะเป็นต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ยนะครับ เมื่อนำมารวมกันเนี่ยเราก็จะได้ Data ในภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นถูกไหมครับ อ่ะ บริษัทดอยไทย ดอท คอม มีสินค้าคงเหลือต้นงวด สี่แสน บาท มีสินค้าคงเหลือปลายงวดเท่ากับ สองแสน นะครับ มีต้นทุนขายเท่ากับหนึ่งล้านสอง คำนวณหาอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ สินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ยนะครับ ก็จะเท่ากับ สี่แสน ถูกไหมครับ คือสินค้าต้นงวด และมีสินค้าคงเหลือปลายงวดเท่ากับ สองแสน เราก็จะเอา สองแสน เนี่ยมาหารสองก่อนนะครับ ก็จะเท่ากับ สามแสน บาทนะครับ นำข้อมูลที่ได้ไปแทนในสูตรถูกไหมครับ แล้วก็จะเป็นต้นทุนขายหารด้วยสินค้าคงเหลือถัวเฉลี่ย อ่ะ ก็จะเท่ากับหนึ่งล้านสองแสนถูกไหมครับ คือต้นทุนขายหารด้วย สามแสน ก็คือ สี่ เท่า ในการคำนวณหาอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือของบริษัทดอยไทย ดอท คอม เนี่ยครับ ได้เท่ากับ สี่ เท่า ถูกไหมครับ อ่ะ พอเมื่อเรานำมาคำนวณเป็นระยะเวลาขายสินค้า ถูกไหมครับ ก็จะกลายเป็น สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ ทำให้ระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ยเนี่ย เท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หาร สี่ คือ เก้าสิบเอ็ดจุดห้า วันนะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการคำนวณอัตราส่วนหมุนเวียนสินค้าคงเหลือ และระยะเวลาขายสินค้าเฉลี่ย ต่อมาครับ อัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า เป็นอัตราส่วนทางการเงินที่เปรียบเทียบระหว่างต้นทุนขายกับเจ้าหนี้การค้าถัวเฉลี่ย ซึ่งจะบอกถึงจำนวนครั้งของการชำระหนี้ในรอบระยะบัญชี อัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้สามารถนำไปคำนวณหาระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าได้อีกด้วย เพื่อดูว่ากิจการสามารถยืดเวลาการชำระหนี้ได้เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ โดยอัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าคือต้นทุนขายหารด้วยเจ้าหนี้การค้าถัวเฉลี่ย ในขณะที่ระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าก็จะเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า วันหารด้วยอัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า ตัวอย่างนะครับ บริษัทดอยไทย ดอท คอม มีเจ้าหนี้ต้นงวด หนึ่งแสน บาท เจ้าหนี้ปลายงวดเท่ากับ สองแสน บาท ถูกไหมครับ และมีต้นทุนขายเท่ากับล้านสองนะครับ เจ้าหนี้การค้าถัวเฉลี่ยก็เท่ากับต้นงวด หนึ่งแสน หารด้วยปลายงวดหารสอง คือ สองแสน หารสอง ก็เท่ากับ หนึ่งแสนห้าหมื่น เมื่อทำการคำนวณอัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าก็เท่ากับต้นทุนขาย หนึ่งล้านสอง หารด้วยเจ้าหนี้การค้าถัวเฉลี่ยก็คือ หนึ่งแสนห้าหมื่น ก็จะเท่ากับ แปด เท่านะครับ ต่อมาครับ จากการคำนวณอัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้าของบริษัทเนี่ยครับ ก็จะได้ แปด เท่าถูกไหมครับ เราก็เอามาคำนวณระยะเวลาชำหนี้ชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าต่อได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบห้า หารด้วยอัตราส่วนหมุนเวียนเจ้าหนี้การค้า เราก็ได้ว่าระยะเวลาชำระหนี้ของเจ้าหนี้การค้าคือ สี่สิบห้าจุดหก วัน โอเคไหมครับ ลำดับต่อมาครับ วงจรเงินสด หรือ Cash Cycle คือสรุปผลการใช้เงินสดของกิจการ ว่ากิจการใช้เงินสดลงทุนซื้อวัตถุดิบมาใช้ในการผลิตสินค้า หรือซื้อสินค้ามารอในสต็อกจนกระทั่งมีการขายออกไป และสามารถเก็บเงินลูกค้าได้เงินสดกลับมา รวมทั้งสิ้นทุกขั้นตอนใช้เวลากี่วัน โดยวงจรเงินสดก็จะเป็นผลรวมของระยะเวลาขายสินค้า รวมกับระยะเวลาเก็บหนี้ หักลบด้วยระยะเวลาชำระเจ้าหนี้การค้านะครับ ก็จะออกมาเป็นวงจรเงินสด ซึ่งในส่วนของการคำนวณระยะเวลาขายสินค้า ระยะเวลาเก็บหนี้ และระยะเวลาชำระเจ้าหนี้การค้าเราก็ได้ไปดูไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ โดยชื่อภาษาอังกฤษของระยะเวลาขายสินค้าก็คือ Inventory Conversion Period ระยะเวลาเก็บหนี้ Receivable Conversion Period และระยะเวลาชำระหนี้เจ้าหนี้การค้าคือ Payable Conversion Period นะครับ ทั้งหมดที่เราได้เรียนกันไปก็จะเป็น financial ratio หรืออัตราส่วนทางการเงินที่นิยมใช้กันในการวิเคราะห์องค์กรธุรกิจนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้จะสามารถนำไปวิเคราะห์องค์กรธุรกิจ หรือนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ ขอบคุณครับ